สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ก็ตอนนี้ทุกคนคงกำลังประสบปัญหา มูลค่าทีมลดอย่างวูบวาบ ซึ่งของผมก็เหลือแค่ 7,500 ยัดแค่จาก 9,000 เกือบหมื่น M นะฮะ แล้วก็นี่แหละ ไม่ได้ขายตัวอะไรเลย ไม่ได้ขายตัวเฮียอะไรเลย <laughs> ทำไมมันเหลือแค่นี้เอ้ย ก็ในครั้งนี้นะผมจะพามาดูนักเตะ น่าใช้นะฮะ top 5 นักเตะน่าใช้ของในปี Royal Player นะฮะผมก็ น่า ดูแล้วอาจจะสะกิดใจเลยทีเดียวใช่ไหมฮะ ก็ ปีที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ย ผมรู้สึกว่ามัน ค่อนข้างโอเคนะ มันใช้ได้เลยอ่ะ มันไม่ได้ขี้เหร่มันแจ่ม มันเฟี้ยวอะไรกว้านไปนะฮะ ก็ในครั้งนี้ผมจะพามาดู top 5 นักเตะน่าใช้นะฮะ ในปี Royal Player นะฮะ ก็ไปดูเลย เอามาถึงตัวแรกนะฮะ ก็พอดีเลยเนี่ย ตรงนี้แหละ นี่ฮะเซอร์โจ รามอสฮะ เป็นตัวที่ผมว่า มันน่าใช้นะ มันดูแบบเด่นมาก มันดูเด่นขึ้นมาจากปี 10U 10WC อ่ะ มันเหมือนกับ XI เลยอ่ะ ก็ค่าพลังนี่ว่าดีมากนะดีทุกอย่างเลย การเข้าปะทะการประกบตัวหรือว่าการกระโดดเนี่ย โดยส่วนมากก็เนี่ย <coughs> รามอสเนี่ยจะไม่ได้เป็นตัวที่เร็วมากๆ ไม่ได้เป็นตัวที่เร็วมาก แต่ก็พออยู่ในสนามมันดูเร็ว มันดูโอเคอ่ะ เรามาเทียบกับรามอส XI ที่ผมมีนะ ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากหรอก ค่าพลังเนี่ย มัน <laughs> ไม่ได้ต่างกันอะไรมากหรอก แต่ใครมันจะไปใช้แค่บวก1ใช่ไหมล่ะ อย่างมากก็บวก3ใช่ไหมบวก3บวก4อย่างเงี้ย บางคนแม่รวยพ่อรวยเรียกว่าบวก5เนี่ยมันโหดกว่า XI กูอีก ก็ต้องว่ารามอสเนี่ยเป็นตัวที่ดีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว <coughs> แล้วยิ่งค่าพลังมันดีไง มี power header ด้วย ตัวก็ค่อนข้างสูง แต่อาจจะไม่ได้สูงมาก ค่อนข้างสูงพอดีนะครับ มีค่าความเร็วแข็งแกร่งความอึด แล้วก็การประกบตัวเรียกว่ารามอสเป็นตัวที่จิ้มบอลดีมากนะฮะ เวลาที่ คุณเลี้ยงมาเนี่ยใส่ศัตรูเข้ามาเนี่ย รามอสจะเป็นตัวที่แบบปฏิกิริยาดี ปฏิกิริยาในการเข้าปะทะดี มันจะวิ่งไปตัดหน้าบอลวิ่งไปจิ้มบอลบ้าง เข้าข้างหลังแม่งยังจิ้มได้เลยไอสัตว์มันยังกะเกย์ยังกะตุ๊ด <laughs> ไม่ อันนี้มันยาลาไนก็นั่นเลย เข้าปะทะมันเยอะฮะ ก็เลยทำให้รามอสเนี่ยมัน สุดยอดอะ คือรามอสเนี่ยถามว่าราคามันจะคงที่ตรงนี้ไหมผมว่ามันอาจจะลงฮะ อาจจะลงอยู่เพราะว่า ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ค่อนข้างปรับตัวของกำลังปรับตัวนะฮะของราคา ก็1,500นี่มันระดับตำนานนะเมื่อบริเจน 1,500M นี่คุณไปซื้อตำนานได้ตัวหนึ่งเลยนะฮะ ก็ถามว่ามันคุ้มกับราคา 150 160M ไหมก็ผมมองว่า น่าจะนะ เพราะว่าจากผมเนี่ยเคยเจอแล้วก็ เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของรามอสปีนี้มาก็ถือว่าโอเค เขาว่ามันค่อนข้างเทพ มันโหดกับพวกปี 10U 10WC เป็นเท่าตัวเลยไปขั้นหนึ่งเลยมานั้น ก็ใช้สบวก3นะฮะ โอเคบวก3อะ ติด right boost ติด right boost บวก best player อีกประมาณ110ก็ประมาณถ้าคุณซื้อบวก5นั่นแหละไม่ต่างอะไรมากหรอก <laughs> โอเคนะฮะซื้อบวก3ไม่ใช้นะไม่แพงหรอก400กว่า M ผมก็ซื้อได้แต่ผมไม่ซื้อหรอก <laughs> ก็ค่าพลังนิสัยก็จะมี Top Defender ก็จะเป็นตัวป้องกันชั้นสุดยอดเลยก็ว่าได้ Tackle Master Sky Controller อันนี้ก็สุดยอด เป็นค่าพลัง <laughs> โอ้ทุยค่าพลังที่เหมาะกับกองหลังมากๆ Power Header เนี่ยนี่ก็เหมือนกัน แล้วก็มีพวกอะไรล่ะ Ball Killer มีอะไร Ball Killer เออ Killer มี Tackle มี Wing Player ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ตัวที่ค่อนข้างแจ่มมากๆเลยตัวหนึ่งนะฮะสำหรับเซอร์จิโอ รามอสนะฮะในปีนี้ แล้วเราไปดูตัวต่อไปกันเลยครับผม ก็มาถึงตัวที่2นะฮะ ก็ต้องว่าคนนี้นี่เป็นรุ่นหงำเหงือกของบาร์ซ่าเลยก็ว่าได้นะฮะก็คืออันเดรส อินเนสตานะฮะ ก็คือค่าพลังนี่แบบโดดเด่นขึ้นมาเหนือเพื่อนเลยทีเดียวนะครับ ก็ว่าควบคู่กับเมสซี่นะฮะ ต้องว่าตัวนี้เนี่ยตอนผมเปิดแลกเชลแล้วเปิดแพ็คเนี่ยผมเห็นมันอยู่อันดับหนึ่งเลยในค่าพลังผมรู้สึกแปลกใจว่าราคาเท่านี้กับค่าพลังเท่านี้มันดีหรือเปล่าเนี่ย ค่าพลังเริ่มต้นถึง 89 เลยทีเดียว พอๆกับ XI เลยทีเดียว XI อาจจะ 90 หรือเปล่า ถ้าผมไม่เดา ก็คือ อินเนสตานะฮะ คือมันพลังอะไรค่อนข้างดีนะฮะ ก็คือ อินเนสตาปีที่มี 5 ดาวก็ยังมีแค่ปี 08E แล้วก็ XI แต่ทีนี้จะเป็นปีล่าสุดที่อินเนสตามี 5 ดาว หรือเปล่า น่าจะใช่แหละ เพราะว่าผมก็เห็นมีแค่นี้ปะวะ แต่อินเนสตาเนี่ยเป็นตัวที่ดีมากเลยฮะ ก็คือความเร็วพอมี ความเร็ว speed ต้นพอมี ความอึดมี คล่องตัว 92 ควบคุมบอล 95 ส่งสั้น 95 ส่งไกล 95 ยืนตำแหน่ง 90 อ่านเกม 95 ต้องว่าเป็นตัวกองกลางที่ค่อนข้างโอเค ที่จะจับไปเล่น CM CM ก็ได้ พอดูค่าพลังอย่างนี้แล้ว สิ่งที่ด้อยก็มีแค่การเข้าปะทะ เพราะว่าใครจะเป็นบ้าอินเนสตาเป็นปะทะวะ บ้าเหรอ เพราะอินเนสตาเป็นตัวที่เล็กอยู่แล้วตัวเล็ก แต่ว่าเรื่องการส่งเรื่องการทำเกมเรื่องการยิงเนี่ยโอเคเลย ถ้าจะเป็นการจบสกอร์ก็ถือว่าทำได้ ยิงไกลยิงอะไรเงี้ยก็พอทำได้นะลูกปั่นเงี้ยถ้าถือว่าโอเคเลยอินเนสตาเห็นอย่างนี้อินเนสตามี finish shot แทบทุกปี นี่อย่างคุณใช้สักบวก3นี่ stat 91บอกเลยฮะ ระดับเดียว XI อ่ะ 5 ดาวเหมือนกันด้วย แล้วดูค่าพลังฮะโล่ทอง 2 อัน พลังแฝง 9 ชิ้น สไตล์ 9 ชิ้น แล้วก็นิสัยอีก 2 ชิ้น ต้องว่า perfect อ่ะ ดูครับ Midfielder Master แล้วก็ Goal Master ก็คือเป็นกองกลางที่ดีแล้วก็เป็นตัวจบสกอร์ที่ดี แล้วก็มีพวก Match Controller ที่จะว่าสร้างสรรค์เกม นั่นเองนะฮะ แล้วก็มีพวก Pass Middle Master Dribble Master ก็คือเลี้ยงบอลดี long shot Master ยิงไกลดี Goal Striker ยิงดี Finisher เป็นนักเตะที่มีความเร็ว Acrobatic นี่น่าจะเป็นปฏิกิริยา น่าจะเป็นพวกปฏิกิริยา Finishing Shot นี่จบสกอร์ได้ดีฮะเวลาลูกปั่นลูกอะไรเนี่ย ยิงได้ดีมาก Playmaker นี่เป็นตัวทำเกมที่ดีอยู่แล้วสำหรับอิเนสตา เป็นตัวทำเกมที่ค่อนข้างโอเค แล้วก็ดูมีระดับ <laughs> เพราะว่าเรื่องการส่งสั้นส่งไกลเนี่ยมันดีมาก แล้วก็เรื่องการเปิดบอลด้วย แล้วคุณโยนมาเนี่ยเปิดไปเลย ให้แล้วก็เราเมนก็แทงไป แทงทะลุช่องเนี่ยบอกเลยสุดยอดแล้วตัวนี้เลี้ยงบอลดีด้วย แล้วอย่างมี skill move ถึง 5 ดาว แต่ว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ฮะ stat ตัวนี้ใช้บวกหนึ่งก็ถือว่าโอเค แล้วว่าพอเข้าทีมเนี่ยก็จะเป็น best player ก็จะเป็น109อย่างเงี้ย เออ แล้วถ้าหากเราทำสักบวก2บวก3เนี่ยเป็นติดโบนัสตีบวกด้วยประมาณ บวก3บวก4บวก5ประมาณนั้นเลย สุดยอดเลยไปสุดยอดเลยทีเดียวนะฮะอินเนสตาก็ ซื้อมาใช้เลยดีกว่าฮะสำหรับ แฟนบาร์ซ่านี่ซื้อมาทำเลยดีกว่า ถือว่าโอเคเลยนะอินเนสตาปีนี้ราคา 139M ผมว่าไม่แพงนะ ค่อนข้างถูกเลยแหละ หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราค่อยเรารอดูราคาไปเรื่อยๆครับเพราะว่าช่วงนี้มันเพิ่งเข้ามาใหม่ไง ราคาอาจจะยังไม่คงตัวหรืออาจจะคงตัวแล้ววะ คือผมก็ไม่ได้เข้ามา FIFA นานแล้วไง นานๆทีจะเข้ามาที <laughs> ก็แล้วเราไปดูตัวต่อไปกันเลยครับผม มาถึงตัวที่ 3 นะฮะที่ผมไม่ได้จัดอันดับแต่ว่าจะเอามา 5 ตัวนะฮะก็คือนี่เลยฟรานเชสโกตอตติจากโรม่านะฮะที่ส่งประกวดในครั้งนี้นะฮะ ก็ต้องว่าฟรานเชสโกตอตติเนี่ยปีที่มี 5 ดาวไม่มีเลย แต่ว่า พวกปีอื่นเนี่ยค่าพลังดีมากครับพวก 06U 06WC เนี่ยคือต้องว่าฟรานเชสโกตอตติเนี่ยเป็นตัวที่ครบเครื่องมากๆ แล้วก็ตัวลักษณะตัวค่อนข้างโอเค มีค่าแข็งแกร่งอยู่ถึงจะไม่เยอะมากแต่ก็พอเบียดได้ มีความเร็ว มีควบคุมบอลอย่างเงี้ยดีมาก ส่งสั้นดี ถ้าเป็นทั้งตัวจบสกอร์ ตัวทำเกม แล้วก็ตัวอื่นๆอีกมากมายนะฮะ ก็ตอตติเป็นตัวที่ดีมาก จะไม่ได้ทั้ง CM CF แล้วก็ CM ต้องเป็นตัวที่เล่นได้ทั้งกองกลางไปถึงกองหน้าเลยทีเดียวนะสำหรับฟรานเชสโกตอตติ แล้วก็ตอตติเนี่ยไม่ได้เด่นตัวที่ค่าพลังหรอกฮะที่มันดูสมดุลกันอย่างเงี้ย คือมันจะเด่นที่นิสัยฮะ คือ ตัวบ้าบอเลยพลังโคตรเยอะเลย คือมันเหมือนกับตำนานเลยอ่ะ คือสไตล์เนี่ยมี Top Midfielder Top Attacker Goal Master นี่คือจบสกอร์ดี เอ้ยเป็นตัวทำ ประตูดี แล้วก็เป็นตัวทำเกมดีแหละ แล้วก็มี เป็นพวกควบคุม Match Controller Match Controller <laughs> ก็คือเหมือนกับตัวทำเกมในนี้แหละ มี Dribbler Driver Driver นี่คือพุ่งล้มเอาจุดโทษใบแดงนี้ อันนี้ก็ selfish ชอบเล่นคนเดียวแต่ไม่ค่อย อันนี้เอาไว้มันจะมีปัญหาตรงที่ manager เฉยๆแต่ถ้าเราเล่น1-1ก็โอเค อันนี้แฟนนี่ชอบเล่นลูกพลิกแพลงนะฮะ long shot taker ยิงไกลดี playmaker ทำเกมดี ball passer ส่งบอลดี แล้วก็จะมีพวก dribble master long shot master free kick master goal striker finisher wing player คือค่าพลังมันโคตรดีเลย <laughs> คือต้องว่าราคา 140M เนี่ยผมว่ามันโอเคนะ โอเคกับค่าพลังแล้วก็ตัวของมัน เพราะว่ามันอยู่ในระดับเดียวกับพวก XI ตำนานเลย ยิ่งใช้บวก5นี่แบบค่าพลัง 93 นี่เค ว่าเฟี้ยวอ่ะหมดเลยว่าเฟี้ยว ตัวนี้ค่าพลัง 88 ไม่ถือว่าเป็นปัญหาอะไรมากมายนะฮะ ถือว่าแจ่มแจ่มมากค่ะ ตัวนี้ให้ไปเลยนะฮะ ให้อยู่ในอันดับใน 5 อันดับเลยทีเดียวนะติด top 5 เลยทีเดียว ถ้าว่าถูกใจ ยกให้เลยนะฮะ ก็แล้วไปดูตัวต่อไปกันเลยครับผม ตัวต่อมาเนี่ยผมรู้ตัวอยู่แล้วแหละว่าตัวนี้มันเก่ง เพราะว่าผมไปดูทางเกาหลีมาแล้วแหละ ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันค่าพลังมันโดดเด่นมาก นั่นก็คือยายาตูเล่ครับผม แต่ว่ายายาตูเล่เนี่ย ปีพวก 15นี่16 เนี้ย WC เนี่ยมันไม่มีใครใช้แล้วอ่ะ มันไม่มีใครใช้แล้วว่ามันไม่เหมาะ มันช้ามันอะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่าปีนี้มันจะดูโหดขึ้นมาเลยนะ เอามาเล่น CM CDM เนี่ยผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ ว่ายายาตูเล่เนี่ยสำหรับใครที่ทำ full team นะฮะยายาตูเล่ แม่งมาหลายสโมสรละบาซ่าก็อยู่แมนซีก็อยู่สำหรับใครที่อยากทำ full บาซ่านะฮะ ก็ เอายายาตูเล่ไปใส่ได้ ยายาตูเล่นะฮะเด่นตรงที่แม่งสูงสัตว์189 แล้วก็หนัก 90 เฮ้ยเคแล้วก็ค่าแข็งแกร่ง 91 เลี้ยงบอล 91 ควบคุมบอล 91 ตัวใหญ่ขนาดนี้เลี้ยงบอลดีขนาดนี้ ส่งสั้น 92 พลังการยิง 91 ยิงทีไส้แตก คือมันดีมาก ยิงตำแหน่ง 91 ด้วยนะฮะ ถ้าเป็นตัวทำเกมโคตร perfect ตัวหนึ่งก็ว่าได้นะฮะ เวลาที่เราให้มันแบบไป ทำเกมเนี่ย มันก็จะเติมให้มันเติมขึ้นไปด้วย ร่วมบุกไปด้วยกันเงี้ย แล้วพอเข้าเท้ามันจบสกอร์เปี้ยงเนี่ย <laughs> อย่างกับเจอหลาดทีเดียวนั่น อะไรนะ หมาตายควายล้มมันเนี่ยยิงมันเนี่ยตะข่ายขาดเลยทีเดียว ก็ มันเป็นไม่ได้เหรอที่ว่านักเตะที่ไม่ได้ skill move เยอะขนาดนั้น แต่ว่า ค่าเลี้ยงบอลควบคุมบอล <laughs> skill move มันแค่3ดาวเองนะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นท่าอะไรมากมายนี่ก็ใช้ได้นะ ปกติผมก็ไม่ได้เล่นท่าอะไรมากมายอยู่แล้ว พวกกองกลางนี่ไม่ได้เล่นเลยกองกลางกองหลังเนี่ยเรามาเล่นคนที่กองหน้า ก็มันแข็งแข็งเยอะนะเหมือนกับวีเอล่าในทรงเหมือนกัน แต่วีเอล่าก็จะพวกอันนี้ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็มาดูพวกค่าข้อสกัดนี่ก็ถือว่าโอเค อ่านเกมดีปฏิกิริยาดีเข้าปะทะดี แล้วก็ประมาณบวก2มั้ง เนี่ยเวลาเข้าทีมก็ถือว่าโอเคนะ ดูราคาตั้ง375ล้านนี้ที่เกาหลีผมเห็นมันขึ้นมาที่1เลยนะตัวเนี้ยเพราะว่ามันโอเคสุดละ เพราะว่าดูนิสัยฮะ มีพลังแฝงสไตล์11ชิ้น แล้วก็นิสัยอีก3ชิ้นนะ ก็คือนิสัยก็มี solid player ได้รับบาดเจ็บยากนะฮะ ก็แน่นอนก็แข็งสัตว์ long shot taker ยิงไกลดีไม่ต้องห่วงครับภาพพลัง91แม่งยิงหมาหมาก็ตาย ยิงควายควายก็ล้มอะ playmaker นี่ก็ตัวทำเกมดีอยู่แล้วฮะ มี top midfielder แล้วก็ goal master สุดยอด แล้วก็มีพวก sky controller ก็มี tackler ก็มี goal striker ก็มี free kick master ก็มี long shot master ก็มี dribbler master ก็มี ไอ้แต่ แม่งโคตร perfect เลยตัวนี้นะฮะสำหรับ ยายาตุเรโอ้โหเข้าพลัง88เลยทีเดียวนะฮะสูงสัตว์ ถนัดขวา5ซ้าย4นะฮะ ถ้า ใจจริงก็ซื้อทั้งบวก2บวก3มาใช้ แต่ว่าบวก1แม่งก็โหดสัตว์อยู่แล้ว โอเคนะฮะผมแล้วมาดูตัวต่อไปกันเลยครับผม คือตัวเนี้ย หลายๆคนคงรู้กันว่าผมอวยมันมานานแล้วตัวเนี้ย คือไม่พูดไม่ได้ฮะตัวนี้โรนัลโดฮะ <laughs> คริสเตียโนโรนัลโดนะฮะก็พ่อราชันของเรานี่เองนะ ต้องว่าทำไมถึงเป็นโรนัลโด คือมันโหดกว่า EC ที่เขาว่าโหดนักโหดนะเนี่ย ยังไม่สู้โรนัลโดเลย ไม่สู้โรนัลโด LP เลยเห็นไหมครับ ค่าพลังมันน้อยกว่ามากๆ น้อยกว่า4น้อยกว่า10เนี่ยมันไปได้เหรอ เนี่ยดูดิ บางอย่างเนี่ย EC ก็เยอะกว่าใช่ไหม แต่หลายๆอย่างเนี่ยภาพโดยรวมเนี่ย คือ LP มันเยอะกว่ามากๆ ถ้าจะมี EC เยอะกว่าก็มีพวกปฏิกิริยา 5 อย่างเงี้ย แล้วก็ยืนตำแหน่ง 11ต้องยืนตำแหน่ง 7 เงี้ย คือโรนัลโดปีนี้น่าจะยืนตำแหน่งไม่ดี แต่ปฏิกิริยาก็ดีอยู่แล้ว แล้วพวกโกลเอามาทำแพะอะไรไม่เกี่ยวกันเลย แล้วก็มีพวกจบสกอร์ที่เยอะกว่า3เนี้ย แล้วก็กระโดดที่เยอะกว่า3เนี้ย แต่ดูรวมๆแล้วเนี่ย EC มันโหดมากเลยนะ คือมันก็น้องๆ XI ตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะผม อย่างโรนัลโดมันดีตรงที่ว่า skill move 5ดาว บวกกับ speed ต้นเยอะ เลี้ยงบอลดี ควบคุมบอลดี มึงบ้าหรือเปล่า เลี้ยงบอล 92 ควบคุมบอล 94 พลังการยิง 93 ยิงไกล 93 โหม่งบอลดีด้วย ตัวสูง แล้วก็โหม่งบอลดี จบสกอร์ดีอย่างนี้ เอามาเล่นได้หลายตำแหน่งด้วย LW LM ST ก็ได้นะฮะ ก็นิสัยดี ขึ้นสูงลงต่ำก็เป็นลักษณะเฉพาะของโรนัลโดอยู่แล้วนะฮะ ก็มี flair ชอบเล่นลูกพลิกแพลงก็อันนี้ไม่แปลก long shot taker ยิงไกลดี อันนี้ยิงไกลดีอยู่แล้วฮะ แล้วก็นี่ฮะเรอัลมาดริดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีเก เด็กดีเอาไปทำกันเลยนะฮะ มี goal master นี่จบสกอร์ดีอยู่แล้วฮะโรนัลโด มี goal striker นี่ก็ striker นี่เป็นตัวจบสกอร์ในทีมขั้นสุดยอดเลยก็ได้ประมาณนั้น Speed Dribbler โอ้ speed ดี แล้วก็มีพวก Tackler มี Pass Midfielder Pass Middle Master Long Shot Master มี Acrobatic มี Free Kick Master ก็ แต่ว่าโรนัลโดมันก็แจ่มอยู่แล้วนะ เรามาดูที่ว่า20อ๋อ สุดยอดเลยทีเดียวนะฮะ ก็ แจ่มอะ โดยรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน แต่ว่าฟรีคิกเนี่ย107ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อแต่ลูกโทษน่าจะเพิ่มมาอีกเนาะ แต่ว่าดูรวมแล้วมันเทพมากมันเทพ มากเลยนะฮะผม ลองเทียบกับปี15บวก5ดิ ก็หลายอย่างปี15มันก็ดีกว่านะ มันบวก5ไง ราคาปี15ก็ราว 500M แต่ว่า PLP มันได้เด่นตรงที่พลังแฝงดีกว่า10กับ10 10กับ2บวกโล่ทอง1อันแต่ปีนี้ล่ะ7กับ2เนี่ยมันต่างกันตรงที่พลังแฝงนี่แหละแต่ค่าพลังเนี่ยปีนี้มัน ปี15บวก5มัน16บวก5มันดีกว่าอยู่แล้วแหละ แต่หลายอย่างมันก็เริ่มแย่ลงใช่ไหมล่ะ มันก็เริ่มแก่ลงไง <laughs> แต่ดูสิไอ้พวกเตะลูกโทษเนี่ยฟรีคิก ไอ้ฟรีคิก9ฟรีคิก99เตะลูกโทษ99หมายความว่ายังไงล่ะฮะนี่เห็นไหมผมบอกแล้วว่า มันค่อนข้างต่าง แต่ปีนี้ผมว่ามันครบเครื่องจริงนะ มันแจ่มอ่ะมันเทพอ่ะ ดูดิ ฟรีคิกก็ได้จุดโทษก็ได้ฟรีคิกต้อง107นะ แต่พอดูรวมๆแล้วเนี่ยสำหรับใครที่ทำ full team มาดริด5นี่ก็ เอาซื้อบวก16บวก5ก็ได้หรือว่าคุณจะซื้อ PLP บวก1บวก2บวก3มาใช้ แต่ เนาะ มันก็ดีกันคนละแบบแหละ เนาะดีคนละแบบนี้นะ ชาอันนี้น่าจะปี16บวก5นี้น่าปี16เนี่ยน่าจะเอามาเล่นพวก ST มากกว่า ส่วน LP น่าจะเอามาเล่นทางปีกดีกว่า อันนี้เท่าที่ผมคิดนะว่า ค่าเปิดบอลเนี่ยทางนี้มันเยอะกว่าไงอันนี้ก็ค่ายืนตำแหน่งกับปฏิกิริยามันเยอะกว่าจบสกอร์ดีด้วย แต่ว่ามันต้องเอามาเล่นหน้าแน่นอนเลยมันจบสกอร์ปิ้งเปี้ยงอะปิ้งเปี้ยงอะไรแบบนี้นะ <laughs> ก็ ประมาณนี้เลยเนาะ ก็สำหรับคลิป FIFA ONLINE 3 ในการมาพาดูนักเตะน่าใช้ใน PLP Top 5 นะครับผมก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ไม่ใช่ดิ ตอนนี้ก็ผมก็มีแฟนเพจแล้วนะผมก็สามารถเข้าไปกดถูกใจกดไลค์แล้วก็ใครที่อยากให้ตีบวกเปิดแพ็ครีวิวทีมของตัวเองทีม full team อะไรก็ว่าไปนะฮะก็สามารถส่งมาทางแฟนเพจผมได้เลยนะผมจะอ่านทางแฟนเพจเท่านั้นแหละฮะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาที่อยากสอบถามก็สามารถทักมาหาผมได้นะฮะก็ตอบอยู่แล้วนะฮะอาจจะตอบช้านิดนึงเพราะว่าผมไม่ได้อยู่หน้าคอมตลอดเวลานะฮะก็ต้องมีออกไปทำงานบ้างนะฮะก็ เราเจอกันใหม่ครั้งหน้าผมนะฮะบ๊ายบาย